พระกิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นพิมพ์พิเศษนะครับที่มีการตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงาม ด้วยหมุดทองคำนะครับ จะเป็นการ ประดับหมุดทองคำเอาไว้ทั่วทั้งองค์นะครับ เป็นพระกริ่งวังหน้านะครับกรมพระราชวังบวรวิไชยชาญนะครับก็ถือได้ว่าเป็นพระกิ่งที่ มีการตกแต่งเอาไว้อย่างสวยงามและก็ดูเข้มขลังนะครับอีกพิมพ์ทรงหนึ่ง เห็นไหมครับ จะมีฐานยื่นออกมานะครับคล้ายๆกับว่าไว้ตั้งบูชานะครับ หรือว่าจะนิมนต์ขึ้นคอก็ ไม่ถือว่าใหญ่นะครับ ถ้าได้ไปอยู่ในตลับหรือว่าสั่งเลี่ยมทำพิเศษนะครับนิมนต์ขึ้นคอก็จะสวยงามแล้วก็ดูแปลก ไม่เหมือนใครนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าไม่ใหญ่นะครับ เป็นพระที่นิมนต์ขึ้นคอได้สบายเลยทีเดียว เป็นพระที่ผ่านการประกวด ติดอันดับที่1มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแผ่ภาพให้ได้ชมนะครับ นี่นะครับ ใบที่ผ่านการประกวดได้อันดับที่1นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระกิ่งที่แปลกและก็ สวยงามอีกพิมพ์ทรงหนึ่งไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับสำหรับพิมพ์ทรงนี้ ส่วนใต้ฐานขององค์พระนะครับก็จะมีการตกแต่ง ด้วยพลอยนะครับและก็เม็ดพระธาตุนะครับฝังไว้ที่ใต้ฐานนะครับแล้วก็จะมี บุทองนะครับ เป็นรูปลอห้านะครับ ถือว่าเป็นพระกิ่งที่ ดูเข้มขลังและก็ศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวนะครับ ดูลวดลายนะครับที่มีการตกแต่งนะครับที่ฐานขององค์พระ เห็นไหมครับสวยงามแล้วก็มีการเจาะรูเอาไว้นะครับ แล้วก็จะมีลายเส้นนะครับ พาดกันไปมานะครับ ทำให้มีลวดลายที่สวยงามเลยทีเดียว ส่วนปุ่มที่เป็นเม็ดต่างๆนะครับก็จะ นำบุทองนะครับ มาติดเอาไว้นะครับ ทำให้องค์พระสวยงามและก็ ดูเด่นมีมิติขึ้นมานะครับ องค์พระก็จะมีการหล่อแบบโบราณนะครับเห็นไหมครับมีร่องรอยของการหล่อนะครับ